ฮัลโหล
อยู่ไหนล่ะ
ใกล้ถึงแล้ว อีกไม่กี่นาที
เอาเงินมาใช่ไหม
ใช่
ดี เข้าใจอะไรง่ายดี
แล้วเธอปลอดภัยดีหรือเปล่า
ปลอดภัยดีณตอนนี้นะ
ทำไมต้องลากเธอเข้ามาเกี่ยวด้วยวะ ขอร้องเลยนะ อย่าให้เธอเป็นอะไรนะ เงินก็เอามาให้แล้วไง
ทำไมถึงทำเพื่อเธอขนาดนี้
เคยตกหลุมรักหรือเปล่าล่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
ไม่เป็นไรครับ เธอคอย take care ดูแลเข้าใจเสมอ คอยใส่ใจรายละเอียด
วันนี้อากาศดีจังเลยเนาะเปิดสนุกกันเถอะ
ทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ๆเธอ มันทำให้ชื่นใจทุกที เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เธอโอเคใช่ไหม
ไม่ต้องห่วงเธอหรอก ห่วงตัวเองก่อนเถอะ รีบมา
ถึงแล้ว อยู่ไหน
แพท แพท แพท
เฮ้ย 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 จะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อย่านะ โอเค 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 ใจเย็นๆก่อนนะ เงินอยู่นี่แล้ว ปล่อยเธอไปได้หรือยัง
วางเงินไว้แล้วก็ไปสิ
แพท ฉันอยู่นี่
ปล่อยเธอไปก่อน
แพท ฉันอยู่นี่
ปล่อยมือจากเธอเดี๋ยวนี้ ปล่อยมือจากเธอซะ เคยตกหลุมรักหรือเปล่าอ่ะ เธอคอย take care ดูแลเข้าใจเสมอ เธอคอยใส่ใจรายละเอียด ทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ๆเธอ มันทำให้ชื่นใจทุกที ปล่อย เฮ้ย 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 ทำไรอ่ะ เฮ้ย อย่า เฮ้ย เฮ้ย ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
เคยตกหลุมรักหรือเปล่าล่ะ?